สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะคือจะมาทำวิดีโอที่มันเป็นวิดีโอแท็กนะ เหมือน forward mail เมื่อก่อน <laughs> ถ้าใครเกิดทันก็จะได้รับ forward mail ว่าตอบมาว่าฉันชื่ออะไร ฉันชอบกินอะไร ฉันชอบสีอะไร <laughs> ก็นะได้รับการแท็กจากเพื่อนใน YouTube ของ F นะคะ ชื่อว่าแพทริเซียนะ เดี๋ยวจะขึ้น ช่องของคุณแพทริเซียไว้ให้นะคะ ก็เป็นเพื่อนที่เขาเรียกว่ารู้จักกันทาง YouTube นะ คือเม้นกันไปเม้นกันมา <laughs> เริ่มช่องใกล้ๆกันนะคะ ก็เลยแบบว่ามีความหัวอกเดียวกันนะแบบว่ายุคเริ่มต้นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นหัวข้อ topic ในแท็กวันนี้นะคะ ก็คือ Top 3 กับ One Regret นะคะ ในปี 2020 ก็คือเขาเรียกว่าสิ่งที่ชอบที่สุดเป็น Top 3 ของปี 2020 คุ้มที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นสิ่งที่รู้สึกเสียใจ <laughs> ที่ซื้อนะ จริงๆก็แอบมีหลายชิ้นนิดนึง แต่ว่าแบบก็เอาชิ้นที่รู้สึกเสียใจที่สุดละกัน <laughs> นะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่ง best purchase อันแรกอะ เอฟเพิ่งทำวิดีโอไป เดี๋ยวเอฟจะลิงก์ไว้ให้ด้านบน ด้านไหนดี ด้านนี้ คิดว่าด้านนี้ เอ๊ะ ไม่สิ ด้านนี้ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ด้านนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นDior Small Book Tote เอฟก็ได้พูดในคลิปนั้นไว้แล้วนะว่า ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ชอบ ด้วยความที่น้องแบบเป็นผ้าดูไม่คุ้มราคา นู่นนี่นั่น ข้างในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าเอฟชอบ ด้วยความที่เอฟชอบในการดีไซน์ ในการเขาเรียกว่า ผลิตน้องขึ้นมานะคะ ก็เลยชอบมากที่สุด แล้วก็ได้ใช้บ่อยๆนะคะ ก็เลยเป็นอันแรกที่เป็น top 1ใน top 3 เริ่มพูดไม่ถูกงงๆ เมื่อคืนกินยาแก้แพ้นะทุกคน วันนี้ก็จะแบบ รู้สึกเบลอๆนิดนึง เข้าใจกันนิดนึง <laughs> เป็นแบบเป็นภูมิแพ้อะ อากาศเปลี่ยนบ่อยมากเลย นี่หลังปีใหม่ปุ๊บ วันนี้อัดวันที่1ใช่ปะ อยู่ๆก็หนาวขึ้นมาอีก งงเวอร์ อากาศแบบ เปลี่ยนบ่อยมาก กินยาแก้แพ้นะ มึนๆนิดนึง <laughs> นะคะ ก็ชิ้นที่2ที่เป็น top purchase นะ ก็มีให้ดู อันนี้จ้า เป็นน้อง O Coin Purse นะ ก็ที่เอฟเคยบอกในคลิปรีวิวว่าเอฟยังงงๆว่าเรียกว่าอะไรใช่ไหม ก็เลยยึดตามในใบเสร็จดีกว่า ใบเสร็จเรียกว่า O Coin Purse นะคะ ของ Chanel เป็นตัวที่เอฟ unboxing ไปเมื่อเดือนประมาณเดือนตุลานะ เป็นหนังคาเวียร์ ทำไมถึงเป็น top เพราะว่า คือตั้งแต่ซื้อมาเอฟใช้ทุกวันทุกคน ใช้ทุกวันจริงๆ เพราะว่าสุดท้ายอ่ะเอฟขายตัว mini pochette ไปแล้วใช่ปะ ซึ่ง mini pochette อะเอฟใช้เป็นเขาเรียกว่ากระเป๋าที่เก็บของแบบสัพเพเหระอะในกระเป๋าตัวเองอะแล้วใช้น้องตัวนี้แทนนะ ซึ่งก็ค่อนข้าง Amazing มากที่น้องสามารถใส่ได้ทุกอย่าง เนี่ยทุกคนดูสิมีกรรไกรตัดเล็บด้วย <laughs> ก็ เขาเรียกว่า คือน้องคุ้มค่ามากอะค่ะ คือน้องใส่ของได้เยอะกว่าที่เอฟคิด ก็ใส่ของได้พอๆกับ mini pochette เลยนะ แต่อย่างที่เอฟรีวิวไว้ว่าน้องจะใส่กระดาษซับมันไม่ได้ เพราะว่าน้องมีความกลม นะคะ ก็นอกนั้นนะโอเคหมดเลย แล้วก็อยากเดี๋ยวจะมาทำ wear and tear ให้ดูด้วยนะว่าน้องมี wear and tear ตรงไหนบ้าง ซึ่ง ถ้าดูจากตาเปล่าตอนนี้แทบไม่มีเลยทุกคน เอาจริงความหนังคาเวียร์คือทนมากนะคะ สีน่ารัก แล้วก็ อะไหล่แชมเปญโกนี่ถ้าจะเห็นน่ะ เห็นป่าวว่าเอฟยังไม่แกะสติกเกอร์เลย <laughs> กลัวน้องเป็นรอย ก็เลยยังไม่ได้แกะสติกเกอร์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง top 3 นะ ที่ซื้อมาในปี 2020 เลยเอฟรู้สึกว่าคุ้มที่สุด คุ้มค่าเงินตอนที่เอฟซื้อยังประมาณ 16,000 บาทอยู่นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เอฟซื้อประมาณต้นพฤศจิกา สักประมาณ 2 อาทิตย์หรืออาทิตย์เดียวนั่นแหละ นางขึ้นราคาเป็น 17,500 จ้า รู้สึกแบบอันเนี้ยทำบุญมาดี ได้ซื้อในราคาที่แบบก่อนที่จะปรับราคานะ ซึ่ง Chanel ปรับราคา แทบตลอดนะคะ ก็อยากได้ชิ้นไหนไหวไม่เดือดร้อนรีบซื้อ <laughs> อันนี้เป็นคำแนะนำของการซื้อ Chanel นะ เพราะนางขึ้นราคาบ่อยมากนะคะ ประมาณนี้สำหรับชิ้นที่ 2 เป็น O Coin Purse นะ นี่ น่ารักมากเลยชอบ แล้วก็ชิ้นที่ 3 ที่เป็น Top Purchase นะคะ ของปี 2020 ของ F คืออะไร จะไม่พูดถึงน้องได้ยังไง <laughs> น้องเป็นจุดเริ่มต้นของช่องนี้นะทุกคน กราบน้อง กราบน้อง คือน้องพิโคตินนะคะ เป็นพิโคตินล็อกนะ ในหนังเคลมองนะ สี E-Tube Gold Hardware ที่เอฟบอกว่าเป็น Top Purchase ของ 2020 เพราะว่า เอฟใช้น้องค่อนข้างเยอะนะคะ ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าไม่เสียดายเงินน่ะ คุ้ม ได้ใช้น้องไปนู่นไปนี่เยอะมากนะคะ แล้วน้องอ่ะมีความเขาเรียกว่า สวยงาม เป็นเหมือนชิ้นที่เปิดโลก <laughs> เปิดโลก Hermes ให้เอฟแบบเข้าไปนะ <laughs> คือก่อนหน้านี้ก็เคยมี Hermes Bastia ไม่ใช่ คาวีที่เป็น card holder เล็กๆ แต่ว่า feeling มันก็จะไม่เหมือนเราถือกระเป๋าใบใหญ่ทุกคน อันนี้ความแบบหนังเคลมอง ความสีอีทูบ การเย็บด้วยด้ายสีขาว แล้วก็อะไหล่โกอย่างเงี้ย แล้วกลิ่นอีกอะ <laughs> กลิ่นดีมาก คือมันกลายเป็นว่าทำให้เอฟหลงไหลในกระเป๋า Hermes เพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อก่อนไม่เคยเข้าใจหรอกว่าที่เขาบอกว่า เอ้ย กระเป๋า Hermes อย่างนั้นอย่างนี้ต้องแบบ Birkin นะ ต้อง Kelly นะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคย get เลยเอาจริง เมื่อก่อนจะแบบอารมณ์ว่าแบบโอ้ยอะไรอะ Chanel อะ Chanel เขาทำยากกว่าอีกเนี่ย มีการเย็บ มีแบบความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย มีดีไซน์กว่าอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอลองน้อง Picotin เข้าไปเท่านั้นแหละ <laughs> ความคิดเปลี่ยน ก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย เขามี เขาเรียกว่าฝีมือ craftsmanship อะที่ดีนะคะ หนังที่แบบน่าสัมผัส แล้วก็เขาเรียกว่าไงอะ คือดีอะบอกไม่ถูก ก็เลยให้น้องเป็นอีกหนึ่ง best purchase ของปี 2020 นะคะ ก็แอบบอก wish list ได้ไหมว่า ปี 2021 อยากจะเก็บตังค์ซื้อ Hermes Kelly ให้ได้สักใบหนึ่ง หวังสูงไปปะแต่ว่าแบบคงไม่ได้ซื้อมือหนึ่งจากช็อปหรอกทุกคน ด้วยความที่แบบในช็อปต้องทำแต้มอะไรเงี้ย เราเอฟยังไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะ ยังเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร มนุษย์เงินเดือนที่รสนิยมสูงรายได้ต่ำอยู่นะ <laughs> ก็คิดว่าถ้าเก็บตังค์ซื้อก็น่าจะเป็นมือสองนะคะ ก็ค่อยมาดูกันปลายปี 2021 แล้วกัน ว่าได้ไหม <laughs> ถึงเวลาเก็บเงินได้อาจจะแบบซื้อไม่ลงก็ได้นะ 2-3 แสนเงี้ย นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเขาเรียกว่า Top 3 อันที่ 3 ของ F นะ เป็น Hermes Picotin น่ารักมากเลยชอบนะคะ ก็ถ้าใครอยากดู full review อ่ะ เดี๋ยว F ลิงก์ไว้ให้นะ คือเพิ่งทำรีวิวตัวที่ครบ 3 เดือนไปนะคะ ก็จะได้รู้รายละเอียดด้วยว่าน้องน่าใช้ไหมและ F recommend ไหมนะคะอ่ะทีนี้จบด้านสวยงาม <laughs> มาสู่ด้านมืด <laughs> ที่เป็น regret นะ ที่เขาเรียกว่าเป็นชิ้นที่ซื้อมาแล้วเสียใจ อยากได้เงินคืน <laughs> นะคะ ก็ของเอฟอะมีชิ้นเดียวแหละที่แบบเสียใจที่สุดเราอยากได้เงินคืน <laughs> ก็คืออะไรทุกคน ทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะแต่เอฟมีเหตุผลเล็กๆน้อยๆอยู่ ก็คือ e 2อันนี้ถือให้เห็น เป็นลิปสติก Hermes นะคะ นี่ขนาดเสียใจนะ ก็ยังโดนมา2อันนะ งงเวอร์ <laughs> นะคะ ด้านบนก็น่าจะไม่เห็นนะ มันน่าจะสะท้อนแสงอ่ะ เดี๋ยวเอฟแทรกรูปให้ดูแล้วกัน ด้านบนเขาสวยมากเลยนะ แล้วก็ที่บอกว่าเสียใจคืออะไรรู้ไหมทุกคน เปิดให้ดูก่อน คือ ความที่ปีนี้ Hermes เขาทำลิปสติกออกมาเป็นครั้งแรกถูกไหมคะ แล้วทีเนี้ยมันมีความฮอตฮิตมาก จริงๆอยากได้สี limited ไปชอบสี limited ที่มันออกเป็นสีคล้ายๆอย่างเงี้ยที่เอฟชอบทา เป็นแบบชมพูนมนมพีชหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า limited คือโซเอาตั้งแต่แบบยังไม่วางขายเลยมั้ง น่าจะ VIP หรืออะไรเงี้ยเนาะ แล้วเอฟไปตามหามาก็ตอนแรกได้เป็นสีนี้มา ซึ่งดูอย่างเงี้ยเหมือนจะสวยนะ แต่ทาแล้วเหมือนแบบ ทาแล้วเหมือนปากเราไม่ได้ทาอะไรเลย คือเป็นสีปากเดิม <laughs> ซึ่งปากเดิมเอฟไม่ใช่คนปากสีสวย ฉะนั้นน่ะก็จะ fail มากกับอันแรกที่อุตส่าห์ไปตามหามา คือที่บอกว่า regret อะคืออะไร คือมันไม่มีสีที่ชอบ ไอสีที่ชอบอะไม่เคยได้เจอ ไม่เคยได้สัมผัสเลยจริงๆ แล้วก็ไปได้อีอันนี้มาอีก ไม่เข็ดไง <laughs> คิดว่ามันจะ work สีนี้ก็เข้มไปอีก คือเวลาทาออกมาทุกคนมันไม่ใช่สีแบบเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นสีออกแบบดูชมพูสว่างใช่ป่ะ แต่พอทาจริงๆมันแบบ มันกึ่งแดงอ่ะ มันเป็นสีแบบที่เอฟไม่ชอบอ่ะ เอฟเป็นคนชอบลิปสติกสีแบบครีมครีมนมนมอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าเป็น2อันที่ซื้อมาแล้ว นั่นร่วง ไม่ค่อยได้ใช้นะ มันอันเนี้ย อันที่ซื้อมาทีหลังเนี่ยได้ใช้นะคะ แต่ว่าอันแรกอะที่เอฟซื้อมาอันเนี้ย ที่เอฟบอกว่าสีมันเหมือนสีปากอะ นั่นคือลองทาครั้งเดียวแล้วไม่ได้ใช้อีกเลย มีความเปลืองเงิน <laughs> สัมผัสได้ถึงความเปลืองเงิน ซึ่งก็ได้แค่รื่นรมกับแพคเกจจิ้งของเขาที่มีความสวยงามนะ ก็นั่นแหละ อันเนี้ยเป็นสีเบอร์ 18อะ เป็นแบบ nude nude แบบ nude nude <laughs> nude แบบเหมือนไม่ทาอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 40 ที่เอฟก็รู้สึกว่ามันชมพูไปอ่ะ ดูสีเทียบกับสีปัจจุบันที่ทาสิ สีปัจจุบันที่ทานี่คือสีที่เอฟชอบที่สุด ซึ่งคืออะไรไหมรู้ไหมทุกคน Wet n Wild <laughs> จริง Wet n Wild 129 139 หรือบางทีลดเหลือ 99 นี่แหละ <laughs> work ที่สุดแล้วเอาจริง Hermes แท่งละ 2,400 เท่าไหร่นะ 2,470 บาทเนี่ย ไม่ work <laughs> ยกเว้นว่าจะได้ในสีที่ชอบจริงๆนะ ซึ่งหน้าเคาน์เตอร์ก็ไม่มีสีให้ลองอีก ไม่สามารถ swatch ด้วยตัวเองได้อีกนะคะ เขาก็จะมีเป็นกระดาษเป็นแผ่นมาให้ดูนะ ซึ่งต้องใช้จินตนาการสูงมากนะคะ ก็น้องก็เลยเป็น worst purchase อะของปี 2020 โดนเนี่ยไป2แท่งเกือบ 5,000 แล้วอะ เปลืองเงินไหมล่ะ เสียดาย ก็เลยแบบ ตอนหลังก็ไม่แวะเวียนไปเคาน์เตอร์เครื่องสำอาง Hermes แล้วนะ เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวทนไม่ได้แล้วก็เสียตังค์ไปอีก แล้วก็จะไม่ work อีกนะคะ ก็เลยเนี่ยใช้ Wet n Wild <laughs> พอแล้ว 100 กว่าบาทนี่แหละ พึ่งได้นะคะ ถูกดีด้วยสีสวยชอบ ก็ประมาณนี้สำหรับ Top 3 แล้วก็ One Regret นะคะ ของ F ในปี 2020 นะ ก็ถ้าเกิดมีชิ้นไหนที่ทุกคนคิดว่าเป็น Top 3 ของตัวเอง หรือว่าเป็นอยากฟัง regret มากกว่าเอาจริง <laughs> เป็นโรคจิต อยากฟังว่าใครพลาดอะไรบ้าง เราจะรู้สึกว่าเรามีเพื่อนไง ถ้าใครมี regret อะไรในปี 2020 ที่แบบเจ็บปวด รู้สึกแบบขอเงินคืนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ อยากทราบของทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมในปี 2021 นี้ก็ค่อยมาดูกันว่า เอฟจะได้ Hermes Kelly ใหม่นะ คือจะบอกว่า wish list อะไม่ Hermes Kelly ก็จะเป็น Chanel Reissue ที่ไม่ ยังไงอะชอบมานานแล้วนะ Reissue อะชอบในเขาเรียกว่าดูจากคลิปของ คุณเดคอบนะซูเปอร์เดคอบถ้าใครเคยดูก็จะรู้ว่าเขาคลั่ง Chanel มาก เลยก็ดูเสร็จก็แบบอยากได้ reissue คลั่งในความเป็นแบบประวัติศาสตร์ของมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยซื้อสักทีจนตั้งแต่แบบ ชอบแรกๆก็คือมือสองประมาณ 60,000 ก็ได้สภาพดีแล้วอะตอนนี้นางขึ้นไปแตะแสน งง ก็เลยแบบไม่ได้ซื้อสักทีนะก็คอยดูแล้วกันว่าปีนี้จะได้ไหมถ้าไม่ได้ก็คงไม่ซื้อแล้วแหละช่างมันเถอะมันขึ้นราคาเยอะเหลือเกินเริ่มรับไม่ได้ นะคะก็วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันเมาเยอะอีกแล้วอยู่ๆก็จะ15นาทีแล้วเนี่ยงง นะคะก็ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าถ้ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง F ด้วยนะวันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ